วันนี้ยายวิจะพามาดู ดอกแอปเปิลพันธุ์ดอร์เซ็ตนะคะโกลเด้นค่ะ เนี่ยยายวิก็ปลูกมาสองปีกว่าถึงสามปีเนี่ยค่ะยายวิก็ลืมแล้วนะคะเนี่ย ก็จะเริ่มออกมาสองช่อแล้วนะคะ แต่ตัวนี้ก็โดนแมลงกินไปแล้วนะคะเนี่ยตัวเนี้ยแมลงแทะไปแล้ว ไม่รู้ว่าพวกนี้เขาจะดอกตามมาอีกหรือเปล่านะคะ เนี่ยเพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มออกเนี่ยช่อนี้ ช่อนี้ก็จะออกก่อน แล้วก็ยายวิก็มาเห็น ช่อ นี้มา ไม่รู้ว่าช่อนี้จะตามมาอีกหรือเปล่าเนี่ยค่ะ เนี่ย คือทีแรกเขาก็จะสลัดใบออกร่วงหมดเลยนะคะ ทีนี้เขาก็จะ แตกแตกยอดแตกยอดแตกยอดตามข้อตาเนี่ยค่ะ เริ่มแตกยอดมาแล้ว ก็หามาปลูกได้นะคะเนี่ยอยู่อุบลอำเภอเดชยายวิก็ทดลองปลูกนะคะ ไม่ได้ปลูก ขายอะไร ก็ เพราะว่าแถวบ้านส่วนมากคนก็จะชอบเออ ไม้เมืองหนาวไม้เนี้ยมันปลูกไม่ได้หรอกแถวบ้านเรา ยายวิก็ ต้องลองนะคะ คืออย่าไปเชื่อพวกที่เขายังไม่เคยปลูก ถ้าปลูกไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะคะ ยายวิก็ซื้อมาปลูกหลายรอบก็ก็มีช่วงที่ว่ามัน หน้าฝนแล้วรากมัน เน่าก็มีนะคะ บางทียายวิก็ใส่ปุ๋ยเยอะไปหน่อยก็เค็มตายนะคะ ตอนนี้ยายวิก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนานๆค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ จะมีโรยปูนขาวบ้างแต่นานๆมากยายวิก็ น้ำถ้าดินมันชุ่มยายวิก็ไม่ลด แต่ถ้าดินมันเริ่มแห้งยายวิก็จะ ลดคือไม่ให้เขาขาดน้ำแต่ก็ไม่ได้ให้ มากเกินไปจนแบบ แฉะนะคะ ก็ปลูกได้นะคะ ปลูกได้ ไม่ยายวิไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติ ไม่ค่อยได้ดูแลเลยค่ะ นานๆครั้ง ค่อยมาถอนหญ้าแล้วก็มาใส่ปุ๋ยนะคะ เนี่ยก็ออกดอกแล้วนะคะ เป็นปีแรก มาปลูกดูนะคะ ใครอยากปลูกก็มีต้นแอปเปิลไปประดับบ้านก็ได้ นี่